ยืนไกลๆแล้วเดินเข้ามาถอยไปอีกถอยไปอีก เดินเข้ามา ไป ปิดแน่นๆปิดแน่นๆไป เขาให้ทีเดียวเราเชื่อว่า เขาให้ดีทีเดียวถอยไปก่อนถอยไปก่อนมันเป็นสูตร มันเป็นสูตรเดินมา ปิดแน่นๆปิดเอ้ยอย่าไปเอาเขี่ยกันเดินเข้ามาปิด ปิด เอาคนที่สองถูกแล้วมา คนที่สามบอกให้ถอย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  ถอยหลังตรงนู้น ถอยไปอีก ให้ดีได้ให้ขนม มา แน่นๆสิมือแน่นๆสิ อย่าขี้โกงไปครับไปครับ แน่นๆครับ ไปเลยครับผมไปเลยครับผม ไปแน่นๆนะอย่าขี้โกงนะ โอ้โห ไอ้นี่คือ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บไปเก็บ
ไอ้นี่คือพวกเหนือมนุษย์มันครับถอยหลังถอยหลัง ไปยืนตรงหญ้าไปยืนตรงหญ้าแล้วปิดอะไรพอจะปิดอย่างนั้นไม่ต้องเล่น ปิดมา ยิงอ้าวไปครับหมดเขต ยิง ไปครับหมดเขต ยิงไปครับหมดเขต ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายังไง ถ้าไม่รู้จักระบบเกมไม่ต้องมาเอาปิดแล้วเดินเข้ามาปิดตาก่อน แล้วเล็ง อ้าวไปเก็บมาไป เอาแล้วปิดยังไงปิดท่านี้ เขาปิดท่าไหน อ๋อ เล็ง อ้าวโดนวิ่งไปเก็บไอ้พวกนี้ไม่ดีดใกล้เว้ย ปิดใกล้ ใกล้ แล้วเดินมา เล็ง อ้าวหมดครับหมดครับอย่าใส่ดีดบ่อย ถอยก่อนปิดตาเดินเข้ามาสิอย่างนั้นมันก็ มา ดีด ดีด อ้าวเก็บอ้าวคน
ต้องดีดใกล้หรือดีดไกลหรือดีดตรงไหน
แล้วแต่เราน่ะดีดโดน เฮ้ยป.5 ดีดโดนหลายคนแล้ว
ไม่ผ่าน
อ้าวลูกไปทางไหน
นู่น
เฮ้ยคุณนัทบอกว่าให้ยืนตรงหญ้าให้ยืนตรงหญ้าแล้วเดินเข้ามา หญ้าตรงนู้น การ์ตูนไปกัดสิ ให้ถอยหลังไป ตามพี่การ์ตูนไป
หนูต้องถอยไหม
ถอย ยืนตรงนั้นนะแล้วเดินเข้ามานะอย่าเพิ่งเดินเข้ามาก่อนเดินมาปิดแน่นๆแน่นๆเล็ง
แน่นเนี่ย จนตามองไม่เห็นอะไรแล้ว
ไป
ยังไม่ถึงเลย
อ้าวขึ้นต่อไปมา ปิดไว้ปิดไว้แน่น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  เล็งอ้าวไป เอาปิดแน่นแน่นแน่นนะอย่ากูนะ เอ้ยไป เอาก็ต่อไปมา ปิดแน่นๆยิงเอา ไป เอาตกใจทำไมนะ ยิง ยิง เอาไป ไปครับผมไป เอาปิดละเฮ้ยปิดยังไงปิดยังไงปิดอย่างนี้ข้าง ดีข้างนึง ปิดแน่นๆปิดแน่นๆยิงยิงเอาไม่โดนไป
ตาเรา
เอ็กซ์ดีได้เดินมา เดินมา เล็งเล็งดีด ดีดดีดเอาไม่โดนไปไป คนต่อไปดีด เล็งเอาไม่โดนไป เอาเล่นใหม่ได้ใครจะเล่นใหม่ต่อแถวเอาไป เอ็งทำจะได้เอา เล่นใหม่ต่อแถวเอา เต้น ดีด เอ้าโอ้โหผ่านไปเก็บไปเก็บ อ๋อ
หลับตาด้านเดียว
ถอยหลังบอกว่าอยู่ตรงหน้า
ด้านเดียว ครับหลับตาด้านเดียว
สองด้านเลย มีตาสองด้านเอก
เล่นใหม่ได้ไหมครับ
ได้
โอ้ย
เอ้าไอเอกไปดูศึกษากับเขาก่อนว่าเขาทำยังไงเบสถอยหลังเบส แล้วดูว่าเขาปิดยังไงไอเอกมาดูเขาปิดตายังไงไหนปิดตายังไงพี่ครูบอกเพื่อนสิ มาเบส เอกต่อหลังเบส เบสมาก่อนเลย เอกคนต่อไปเล็ง เล็ง โอ้ยไม่โดน ไอเอก มาต่อเพชรเร็วๆ เนี่ยตาเรา เอาเข้ามาสิ มาทำ เร็วๆ ก็ตาเรา เร็ว
เราเป็น
อีกข้างหนึ่งปิดอีกข้างหนึ่ง
เราซื้อเนี่ยเขารักกันแล้ว
หนักไปอีกข้างหนึ่ง
ยังไม่ได้เล่นเลยอาชีพอีกแล้วเหรอ
มา เล็ง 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 มาดีดลูกปิงปอง ก็เดินลงมาอีก ปิดแน่นๆ อีกโอ้ยวันนี้มันเปิดตาละใช้นั่งปิดมาเลยปิดแน่นๆ ปิดแน่นๆเล็ง ไปเลยครับไปคนต่อไปจัด มา เล็ง อ้าวไป เดินมาเดินมา เล็ง อ้าวไป บอสปิดตาปิดตาแน่นๆปิดแน่นๆเลย เปิดตาข้างหนึ่ง เล็ง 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 บอสได้คนต่อไป ปิดแน่นๆ หนึ่งสองเล็ง โอ้โห ไปเก็บมาเก็บมา ปันปิดแน่นๆปิดแน่นๆ เฮลิคอปเตอร์มันแน่นอนเลย มา ปิดแน่นๆอ้าวไป คนต่อไปมา ไอ้นี่มา มา อ้าวเล็งนี่ อ้าวถูกไปก็ต่อไป เต้นเต้น เต้นเต้นไป
สองตาทำไมอ่ะ
เอาให้ปิดหนึ่งตาเองไปดูเขาก่อนไปเต้นเต้น
ให้ปิดตาเดียว
ตีเลยไปไปนู่นไปไม่เคยเหมือนใครเลย เฮ้ยเอามืออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เร่งอ้าวไปแล้วไปก็ต่อไป ปิดตามาก่อนแล้วเดินเข้ามา อ้าวมา ใครไม่โดนวิ่งเลยฮะ เร่ง อ้าวไป อ้าวมา หนึ่งสอง อ้าวดีมากไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บ เดี๋ยวก่อน มันจะมีอยู่ไม่กี่คนน่ะที่ไม่รู้เรื่องน่ะ ถอยหลัง แล้ว ไอ้
วัวถอยกลับมาที่สนามหญ้า
กัปตันบอกน้องที่ปิดยังไงเนี่ยมันปิดสองตานั่นน่ะ โอ้ยเดินมากินแน่นๆปิด
ไม่ได้ไม่ได้
เอาดูเดินมาใกล้พร้อม ปิดให้อยู่ตรงนี้นะ เดินมาตรงนี้ เร่ง อ้าวโดนมา ก็ต่อไป เอาให้ได้เอาให้ได้เร่ง เอาไป ปิดยังไงปิดยังไง ปิดยังไงเร่ง เอาไหมเอาไหม เร่งเอาไป ก็ต่อไป เร่ง เอาไป ก็ต่อไป อ้าว เร่งไปเลยครับผม สองรอบแล้วก็ต่อไป ก็ต่อไป เร่งเอาไปครับผม อ้าวก็ต่อไป เร่ง เอ้าเฮ้ยโดนสองรอบแล้วไปเก็บมากินกินเอากิน ไปเก็บมาไปเก็บมา มา ลิง ออกแล้วออกแล้วอย่าเปิดตาแล้วครับ เล็งดีๆโอ้โห เอามา ตอบลิง เอาไป เดินมาเดินมา หยุด stop ลิง เอาไป ก็ต้องไป หยุด stop ลิง อ้าวไม่โดนเอา เอาเล่น เอา ไอ้ทำไมผู้หญิงมันโดนบ่อยจังครับว่าผู้ชายไม่โดนเลย เอาคนต่อไปมาเร็ว เล็ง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 
ไป
เล็ง
เข้าไป
อ้าวไม่โดนถอยไป ปิดดีๆปิดดีๆนิ่ง
โอ้โห
เอาไป ไปไม่โดน เอาปิดดีๆเล็งดีๆ
ใกล้ๆ
เล็งดีๆเอาลุน ฮึบ ฮึบ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บดีมากไปนั่นแหละ
ไอ้โม
เอาไปเนี่ย อ้าวคนต่อไปมา
มดเต็มเลย
เก็บเคน หนึ่งสอง
ฮะ
เฮ้ยโดนสองรอบเลยนี่มาเก่งเลยไหมไปเก็บมาไปเก็บมา เก็บมาไปเก็บมามาคนต่อไปเตรียม
สุสานมดตรงนี้โคตรเยอะ
นี่ไปได้หนึ่งรอบ
มดเหรอ
นิ่ง
มด
เอาไป
สุสานมด
คนต่อไป
พี่มาดูสุสานมดดิ
หนึ่งสองเฮ้ยโดนสองรอบไปเก็บมา อยู่ห่างมดไม่งั้นมันคันแล้วนะ ปันผลมา เอาคนต่อไปคนต่อไป หนึ่งสองไปเลยคนต่อไป
พี่ลองก้มดิมันเป็นมด
อันป่าน
นึกว่าดินไม่ได้อะมันไม่ดิ
เอ้ยคนต่อไปสองถอยบักถอยหลังก่อนอย่าเพิ่งเดินเข้ามา ค่อยถอยไปก่อนอย่าเพิ่งเดินเข้ามามันก็ง่ายไปสิ นู่นตรงหญ้าตรงหญ้า ตรงหญ้าตรงหญ้าเอาเดินเข้ามา
ใกล้ๆนะ
เร่ง
เข้าไปใกล้
เออทำไมมันถูก